เป็นอีกหนึ่งในกลุ่มวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี เป็นพระที่มีอายุยาวนานกว่า 800 ปีนะเป็นศิลปะของ ตรงนี้ต้องบอกว่าสนิมแตกปริลั่นร้าวสวยมากนะอยากให้ชมมาชมกันดีกว่า องค์นี้เป็นพระเทริดขนนกเป็นเนื้อชินเงิน ของกลุ่มวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี สภาพแบบนี้นะถือว่าสวยนะ เป็นพระที่แตกกุขึ้นมา พร้อมกับผ้าหูยานนะครับแตกกุขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าครั้งแรกเราปี 2450 จริงๆเราจะมีปี 2430 อยู่ด้วยนะพิมพ์ทรงพิมพ์นี้นะครับเป็นพระ เรียกว่าพระเทิดขนนก นะสภาพของพระเนี่ยนะครับสภาพของพระเนี่ย ก็บอกว่าค่อนข้างก่อนนะพระเนื้อชินเงินเนี่ยภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นแกนเป็นแผ่นนะครับข้างนอกเนี่ยจะเป็นคล้ายๆพระผงแหละ หลักการพิจารณาเนี่ยการแตกการปีนะครับหรือว่าการระเบิดของผิวเนี่ยขอบนะครับการระเบิดของผิวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเวลาที่เขาหลุดออกมาเป็นชิ้นเนี่ยนะครับชิ้นตรงนี้นะครับขอบแผลเนี่ยเขาจะชันนะครับชันเพราะว่าเกิดจากการหลุดการแตกระเบิดออกนะครับแต่ถ้ากรณีที่เป็นผ้าเลียนแบบนะครับเขาเรียกว่าหยอดกรด การหยอดกรดลงไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้เป็นแอ่งท้องกระทะ นะถ้าเป็นผ้าแท้เนี่ยแผลเขาจะต้องชันครับ แผลลึกชันนะครับแผลลึกชันแผลลึกชัน แผลลึกชันแต่ถ้าเป็นผ้าหยอดกรดเนี่ยแผลเขาจะเป็นแอ่งท้องกระทะ นะนี่คือจุดหนึ่งนะครับที่ใช้ในการพิจารณาสำหรับพระที่มีสภาพค่อนข้างก่อน นะสภาพค่อนข้างผุ รอยปีร้าวนะครับรอยปีลั่น มีไม่เท่ากันนะครับเพราะพระแต่ละองค์เนี่ยผ่านการเวลา 700-800 ปี องค์ที่โดนความชื้นก็โดนความชื้นนะครับในแบบ ตลอดบ่อยๆเนี่ยนะครับก็ 700-800 ปีองค์ไหนที่แห้งนะครับก็อยู่ในที่แห้งมา 700-800 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระจึง มีสภาพที่แตกต่างกันนะพระในกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือพระปรางองค์ใหญ่เนี่ย ที่พบเนี่ยนะครับจะวางอยู่ตามคานนะครับตามคานของ พระปราง นะแล้วก็สภาพผิวค่อนข้างคล้ำดำนะครับอย่างองค์นี้นะครับน่าจะโดนความชื้นอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกน้ำหยดนะครับหรือว่าน้ำซึมได้นะสามารถส่งรูปไปได้ในช่องบ้านเขียวเลย นะครับแบบนี้ น่ารักนะครับน่าใช้ไปหาใช้กันนะครับ